สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับครัวส้มแป้นอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้เราจะมาผัดถั่วงอก ใส่เลือดไก่ ใส่หมู ลงมือกันเลยค่ะ นี่ ใส่น้ำมันลงไป เปิดกระทะ เปิดไฟไว้นานแล้วนะคะ นี่ใส่ลงไป น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ พอเปิดไฟทิ้งไว้สักพักแล้วค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ โอเค ลืมบอกเครื่องปรุง ก็จะมีเลือดไก่ เอาครึ่งก้อนนะคะ เพราะว่าทำกินมื้อต่อมื้อค่ะวันนี้ ถ้าของผัดผัดอย่างเนี้ยถ้าแนะนำให้ทำกินมื้อต่อมื้อค่ะ แต่ถ้าเป็นแกงต้มอย่างเนี้ยทำกินไว้มื้อถัดไปได้ค่ะ อันนี้น้ำหมูนิดหน่อย ถั่วงอกหนึ่งจาน อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ที่ชอบกิน กลิ่นสมุนไพรอะค่ะ ใบโหระพา บางคนเอ๊ะแปลกใจ แต่อันนี้เป็นสูตรของตัวเองนะคะ มันหอมดีอะค่ะ ใส่ลงไปหอม เครื่องปรุงอื่นก็ก็จะมี น้ำมันหอยซอส ซอสถั่วเหลือง แล้วก็จะมีผงเห็ดหอม กระเทียมเจียวกับหอม กระเทียมเจียวประมาณ ห้าถึงสิบ กีบนะคะ แล้วก็หอมประมาณหนึ่งหัว บางครั้งก็ไม่ได้ใส่หอมนะคะ แต่วันนี้นึกอยากจะกินก็เลยใส่ เสร็จแล้ว เมื่อกระเทียมเริ่มจะหอมแล้ว เริ่มจะเหลืองอะไรเนี่ย ก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูมันเริ่มจะสุกอะค่ะ ก็ให้ใส่ เลือดไก่ลงไปค่ะ หรือบางคนอาจจะใส่เลือดหมูก็ได้แต่อันนี้คือเลือดไก่ หมูกับไก่ผสมกัน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว ปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บนึงค่ะ ค่ะเราปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ใช่ไหมคะพอเอ่อหมูกับเลือดไก่เริ่มจะสุกอะค่ะ เราก็ใส่นี่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลืองไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชา กลิ่นมันเริ่มหอมแล้วก็ใส่ถั่วงอกลงไป พอผัดออกแล้วมันก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ค่ะเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เราก็ใส่ ผงเห็ดหอมค่ะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ปิดฝาสักครู่ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เปิดฝาน้ำเริ่มเดือด ตัวเองไม่ชอบกินถั่วงอกสุกเยอะนะคะชอบกินแบบ ถั่วงอกกรอบๆอะค่ะ เสร็จแล้วใส่นี่ค่ะ ใบโหระพาให้มีกลิ่นหอมแล้วแต่คนชอบนะคะไม่ใส่ก็ได้ค่ะแต่นี่ชอบกินใบโหระพาก็เลยจะใส่ให้มันมีกลิ่นหอมๆไปนิดนึง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลืมไปค่ะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ความจริงต้องใส่ไข่ก่อนใส่ใบโหระพานะคะ จะใส่ไป หลังก็ได้ไม่เป็นไรค่ะนี่ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ค่ะ ไข่เริ่มสุกนะคะเรามาคนอีกรอบนึงค่ะ ตัวเองชอบกินนี่เหมือนกันค่ะพริกไทยโรยพริกไทยลงไปค่ะ กลิ่นมันจะได้หอมๆ แล้วแต่สูตรใครนะคะแต่ตัวเองชอบกินแบบนี้ค่ะแต่รสชาติมันโอเคนะ ทำให้เพื่อนกินแล้วเพื่อนก็บอกโอเคนะคะแปลว่าเราไม่ได้กินได้คนเดียว ให้มันมีน้ำนิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จ ผัดถั่วงอกใส่หมู ใส่เลือดไก่แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองโรยด้วยใบโหระพาแล้วก็พริกไทยดำ กับข้าวมื้อนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวกันค่ะ